ก่อนที่จะเปิดฟลอร์เนี่ยก็อยากจะเล่าให้ฟังอีกต่างหากว่าโดยบังเอิญมากๆนะครับผมเองเพิ่งไปส่ง ลูกสาวผมเข้าปริญญาเรียนปริญญาตรี ที่มหาวิทยาลัยเดอรัม ซึ่ง ที่บอกว่าบังเอิญก็คือผมไม่ได้รู้มาก่อนว่าทางแมงโก้กับทางเดอรัมเนี่ยมีความสัมพันธ์กันนะครับแล้วก็แมงโก้เขาเหมือนกับเป็น เอเย่นให้กับทางมหาวิทยาลัยเดอรัม ในประเทศไทย แล้วก็โดยบังเอิญอีกก็คือหลานสาวและแม่ผมเองเนี่ย จบที่เอ็กซิเตอร์นะครับซึ่งก็เป็นอีกมหาวิทยาลัยที่ มี contract กับทางแมงโก้ ทั้งสองมหาวิทยาลัยเนี่ยมีคุณสมบัติที่คล้ายกันอยู่ อย่างหนึ่งนะครับก็คือทั้งสองมหาวิทยาลัยนี้ไม่ได้อยู่ในลอนดอน นะฮะอันนี้เนี่ยเป็นประเด็นสำคัญนะครับ คือหลายคนเนี่ยจะไปเรียนต่อประเทศอังกฤษพวกเราส่วนใหญ่ก็คือสนใจที่ไปเรียนอังกฤษใช่ไหมครับ ประเทศอังกฤษทุกคนก็จะนึกถึงลอนดอนนะครับแต่ผมอยากจะบอกว่าโดยเจตนาเนี่ยทั้งหลานสาวและลูกสาวผม มีทางเลือกนะครับที่จะเรียนในลอนดอนได้ก็คือมี offer จาก UCL LSE ประมาณนั้นนะสุดท้ายเลือกที่จะไปเดอรัมเนี่ย ระดับมาตรฐานในแง่ของชื่อเสียงนะครับเท่ากันนะวิถีชีวิตต่างกันโดยสิ้นเชิง และนี่คือประเด็น อย่ามีความรู้สึกเท่านั้นเองนะครับว่าชีวิตอังกฤษหมายถึงชีวิตลอนดอนไม่ใช่นะครับคนอังกฤษส่วนใหญ่ มีความรู้สึกว่าลอนดอนไม่ใช่อังกฤษที่แท้จริงเลยซ้ำไปก็เหมือนกับ คนไทยที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเขามองว่าคนกรุงเทพเพี้ยนๆนะครับซึ่งก็ เป็นอย่างนั้นจริงเช่นเดียวกันนะครับ กับลอนดอนนี่ความแตกต่างยิ่งชัดเจนและที่สำคัญคือค่าใช้จ่ายด้วย ค่าใช้จ่ายมีลูกของเพื่อนเพิ่งเริ่มเรียนที่ LSE นะครับเขาบอกว่าค่าเช่าหอพักของเขาเนี่ยแค่ค่าเช่าหอพักของเขาเนี่ยปีละเกือบล้าน นะครับคือมันแพงกว่ากัน 4-5 เท่า ถ้าเทียบกับถ้าไปเรียนต่างจังหวัด วิถีชีวิตต่างกันโดยสิ้นเชิงไม่ว่าในระดับปริญญาตรีหรือระดับปริญญาโทนะครับคือทั้งดารัมเอ็กซิเตอร์ยกตัวอย่างเป็นเมืองเล็กๆนะที่ซึ่งมีทุกอย่างนะครับอยู่ในเมืองนั้น แล้วก็ถ้าในดารัมเองไม่พอเนี่ยก็มีเมืองที่ใหญ่กว่า ห่างออกไปเพียงแค่ไม่ถึง10 กิโลก็คือนิวคาสเซิลนะครับ มันก็มีทุกอย่างอยู่แล้วที่ลอนดอนมีเพียงแต่ว่า สภาพแวดล้อมบรรยากาศ ความเป็น ชีวิต นักเรียนมหาวิทยาลัยที่มี campus ทำอะไรอยู่ด้วยกันมันมีมากกว่าชัดเจนกว่าสุดท้ายโดยเฉพาะเราต่างชาติไปเนี่ยเราได้ลิ้มรสชีวิต การเป็นนักเรียน ที่ประเทศอังกฤษเนี่ยชัดเจนมากกว่าถ้าเราอยู่ลอนดอนซึ่งมันเป็นเมืองใหญ่ที่บางทีอยู่แล้วเหงาด้วยนะครับเมืองใหญ่บางทีอยู่ไปเหงาเพราะไม่ค่อยใกล้ชิดกันก็ฝากไว้เป็นประเด็นเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น กับทั้งในครอบครัวผมเองมีทางเลือกว่าจะเรียนในสถานที่แบบใดเนี่ยก็ ในทุกกรณีคือเลือกที่จะไปเรียนมหาวิทยาลัยที่อยู่ ต่างจังหวัดพูดง่ายๆนะครับ สุดท้ายเนี่ย ก็อยากที่จะบอกว่า การวางแผนอะไรทุกอย่างนะครับ ทุกคนพวกเราก็อยากได้อนาคตที่ดีขึ้นเนี่ย การวางแผนอะไรทุกอย่างเนี่ยมันก็มีค่า ในระดับหนึ่ง แต่สุดท้ายเนี่ย เราต้องเป็นตัวของตัวเอง เราต้องรู้นะครับว่า เราต้องการทำอะไร อย่าตัดสินใจ การตัดสินใจครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่สำคัญครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ อย่าตัดสินใจตามความรู้สึกความต้องการของผู้อื่นหรือตามกระแส มันไม่ใช่ว่าทุกอย่างเหมาะสำหรับเหมือนกันสำหรับทุกคน เราคิดเองได้ฟังข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับเผื่อเราจะได้ ตัดสินใจได้ถูกต้องแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันขึ้นอยู่กับตัวตนเราเองนะครับอย่ามีความรู้สึกว่าการตัดสินใจครั้งนี้ต้องทำเพื่อใครอันนี้เนี่ยเป็นการตัดสินใจเพื่อตัวเราเองล้วนๆ